สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Specimen Zero กันอีกเช่นเคย วันนี้เป็น EP สองนะครับ ไม่รู้ว่าเราวันนี้เราจะรอดหรือตายหรือผ่านก็ไม่รู้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วรับชมรับฟังได้เลยครับ ทีม ไปแล้วทีมทีมสุขิต เพื่อนไม่จริง ไม่จริง ต้องอยู่คนเดียว แบบ ไม่รู้จะตายตอนไหน ไม่ทีมมึงอยู่ไหนเนี่ยเออ เจ็บตัวเนี่ย
อ่ามาละ
ไปไหนมาเฮ้ย ไอ้เหี้ยผีตามหลังกู ทำไมผีมันไล่
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ทำไมผีไม่ไล่มึงแล้วมันอยู่กับกู
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ ห้า เอฟ กำลังไป หก เอฟ เพื่อน วิ่งตรงยาว
มันตามกูมันตามกูมันตามกูเฮ้ย
กูได้กูเห็นน้ำมันเพื่อนแต่กูเก็บไม่ได้
มันตามกูมันตามกู
น้ำมันอยู่เจ็ด
อยู่ไหนเพื่อนกูวิ่งมาเก็บ
น้ำมันอยู่เจ็ด E เพื่อน เจ็ด E เจ็ด E
ไกลยังวะมันเพื่อนอ่ะ
กูไม่รู้ ทำไมเรามาเก็บมันตั้งแต่เริ่มวะ
ขึ้นไปก่อนละกัน ขึ้นมันไดโคตรช้าเลย
เฮ้ยเฮียเฮียเฮียวิ่งดิ รอแล้วครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไอ้เฮียสวย เปิดประตูไปแล้ว ทำอะไรหัด ไอ้สัตว์ เฮ้ยมันจะแคมกูมันจะแคมกู เฮ้ย เฮ้ย มันแคมกูมันแคมกู ไอ้ทีม ไอ้ทีม ทีมมันแคมกูไอ้ทีม ไอ้แค่ทีมแม่งเงียบ ใช่ละ สวยละ ออกมาเลยออกละไปละไปละ ไปละ กูไปแล้วไง เอาเฮ้ย
กลับมา
ผีมไล่กูพันผีมไล่กู
อยู่ไหนพ่อมึงอยู่ไหน
กูยี่สองเอฟเพื่อน
ไอ้สัส คีโม สองเอฟพีอะไรไม่เห็นแจ้งเตือนเลยอ่ะ แจ้งเตือนแล้วนี่หว่า
ไอ้ทีม ไอ้ทีม มึงติดบั๊กมึงติดบั๊กไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทีม
ติดที่อะไรก็อยู่ใต้เตียงไอ้ควาย
แล้วมึง หน้ามึงอ่ะกูเห็นมึงวิ่งกูเห็นขามึงทะลุหลังคา
แต่กูอยู่ใต้เตียงนอน
มึงลองออกใต้เตียงเข้าใหม่ดิ
ไม่
มึงบังทิวทัศน์กูว่ะทีม ผีมาอย่ากูสาเงียบแล้วนะช่วยจุ๊บ
ก็ผีไม่เห็นไปเลย
กูเดินไปเติมน้ำมันมาเมื่อกี้
สัตว์ ไม่รอกูไม่รอกู
รออีก มึงใส่ล้อรถแล้วไปเอาน้ำมันต่อแล้วเพื่อน ออกไปแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูกำลังไปเพื่อน
อืม อืม
เฮ้ยขาดล้อรถหนึ่งล้อเองน้ำมันอีกหนึ่งอัน ไปแล้วกูไปแล้วกู ทำไมมันไล่กูเพื่อน เอ้ยทำไมมันไล่กู ทำไมมันต้องไล่กู มันหายไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้มึงหาอยู่ปะเนี่ย
มีเชื่อมอยู่
สัตว์ เฮียนี่ เฮ้ย มันอยู่ใกล้กูมันอยู่ใกล้กูมันอยู่ใกล้กู อยู่ใกล้กูอยู่ใกล้กู ถูกละไปละวิ่งดิครับรออะไรอะครับวิ่งดิครับวิ่ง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 เดี๋ยวประตูนี่ประตู
เพื่อนเพื่อนมึงมีกุญแจปะ
ไม่มี กูวิ่งจู๊อยู่
เออมาหากูดิเพื่อน
นี่ไหน
ตรงสามสามเอฟอะข้างล่างอะ
ไอ้สัตว์มึงยังไปมึงยังไม่ไปไหนเลยนี่หว่า
เพื่อนมาสามเอฟวี
กลาง
นี่ นี่เพื่อน เฮ้ยเปิดได้อะ ข้างในเออมีอะไรเอ่ยข้างใน
เปิดดิ
เฮ้ยมึงอย่าบังยืนอย่ายืนบังติดแบบไหนเฮ้ยผีมาผีมาเฮ้ยแอบก่อนเพื่อนแอบก่อนกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
ไปละเข้าก่อน นี่มันมีอะไรวะ โอ้ผีมันเดินมาอย่างรวดเร็วเลยนี่
มันมีอะไรบ้างวะ เมื่อกี้มึงได้ดูปะกูไม่เห็นไม่ดู
ดูเลย
ดูไม่ทัน ว่ามีอะไรไงว่ามีอะไรไง
ยังไม่ได้ดูเลย อ๋อมันเข้ามาแล้วเพื่อนมันเข้ามาแล้ว มันเดินด้วยเล็บยาวของมัน แย่แล้วเพื่อน แอบบ้านหลังนี้แหละคือบ้านที่ดีในการแอบ เฮ้ยอ๋อเรียกว่าแอบไม่ได้ เพื่อนอยู่กูไม่อยู่กู ไอ้ทีมออกมาดิมันอยู่กู
ออกไปไหน
มันอยู่ อ่าสามเอฟ
สาม F กูอยู่สาม
ใช่
F เนี่ย
มึงก็วิ่งออกไปไงมันอยู่ใต้เตียงของกูสามเอฟ มาหามึงแล้วเพื่อน มาหามึงละ
ไอ้ฉันให้กูรอดนี่หว่า
มาหามึงแล้ว ทีมเอาน้ำมันมาใส่
เออว่ะ บอกแล้วกูต้องไปหาที่งัดนี่หว่า กูจำที่งัดไม่ได้มันอยู่ตรงไหนวะ
ทีม มึงเอาน้ำมันมาใส่เนี่ย ไอ้ทีมเอาไหม
กูไม่มีน้ำมัน
เอ้า มึงไม่ยังไม่เบาเหรอ
เอาไหนมึงบอกว่ามึงจะไปเอาเองไม่ใช่เหรอ
บอกก่อนเลย กูบอกตอนไหนวะไอ้เหี้ย กูอยู่ตรงเส้น เส้นระหว่างเอ้ย อยู่ข้างหน้ากูสัตว์ มาไงวะไอ้เหี้ย ไอ้ทีมมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
ฮะ
ทำอะไรอยู่
ตอนนี้กูวิ่งหนีผีอยู่กูวิ่งทั่วแมปเลยเพื่อน
หนีก็เหี้ยแล้วกูเจอผีเมื่อกี้ไอ้สัตว์
อ๋อมันตามมึงนะใช่ปะโอเคสวยมึงรอดมันไปเพื่อน
ไม่มันมันไม่ตามกู
ไอ้ชาติมันตามกู เฮ้ยกูมาละมาละเออยังไงมึงเก็บได้ละ
เก็บได้เพราะมึงเพราะมึงมึงไม่หาไปหารถรถดิทีม รถแค่เดียว
เกือบตายมึงมึงคิดดูเกือบตายเมื่อกี้
ไม่มีคำว่าเกือบในเมื่อมีวิดีโอ จุ๊บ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 
ผีมันไล่กูอ่ะ เฮ้ยกูติดกูติดเฮ้ยมึงไปสีบีเพื่อน
ทำไม
ไอ้แม่สีเอฟดีสีบีเพื่อนสีบีสีบี
มึงหารถมาก่อน
ไม่เพื่อนไปเอาสีบี
มีรถด้วยเหรอ
ไม่
เอ้า
ไม่มีเพื่อน กูเปิดไปเมื่อกี้กูไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปดูแป๊บนึง
ซีดีบีที่ไหนวะ สามอีเปล่า
ซีบีตรงกลางๆตรงจุดเล็กอะเพื่อน
หมายถึงสาม อี เปล่า
ไม่ ซีบี
สี่
ไม่ได้กูเข้าไปเอาเองก็ได้นะมึงไม่ต้องมาไม่เป็นน้อง
อ๋อนั่นกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีที่อะไรอีกแล้วเฮ้ย อำนาจอินจูที่อะไรเนี่ย
กูเดินอ้อม
มึงก็ไปเอาลูกซองยิงมาสักทีเนาะ
กูลองวิ่งไปวิ่งมาอยู่
อ่อนแอ
แล้วที่มึงอ่ะ เปิดตรงไหนวะไอ้เหี้ยกูมาเนี่ยไม่เห็นมีเหี้ยเลย
อ่อนแอ ซีบีเฮ้ยซีบีเพื่อนตรงกลางตรงกลางอ่ะเห็นไหมจุดเล็กอ่ะ
จุดเล็กไม่ได้ หาแล้วกูไม่เจอสักอันเลย
มึงเข้าไปดิ
มันอยู่ตรงไหนก่อน สี่ บี เหรอ
ใช่
เอ้าต้องบอกว่าสี่ ดี ไอ้สัส
บอกว่า ซี บี บี บอใบไม้สระอี
มึงบอกว่าดี
บี
บอกว่าดีได้ยิน
กูบอกว่า บี ควาย
ไอ้สัตว์แล้วกูกำลังไปเจน เอ้า ทำไมผีอยู่กู
มันไม่ได้อยู่กับมึงมันไม่ได้ตามกูอยู่กู
สัตว์
ไปหามึงอ่ะ
มันน้ำเหี้ยเลย
ไม่มีมึง มา
ไอ้สัตว์มึงนี่หว่าเย้ย เย้ย
หลังนี้เหรอน้อง อ้าว เข้าไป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 ตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ตรงที่มันหายไปเมื่อกี้เพื่อนมึงเข้าไปดูนะ เข้าใจปะ
หลังจากนั้นเราก็ไปหาของ แล้วมันอยู่ดีก็หายตัวมาฟันทั้งหลังแบบตายคู่เลยนะครับ ตายอย่างอนาถ นี่ ก็ไม่ผ่านอีกแล้ว ไม่ใช่อีกแล้วเลย ไม่ผ่าน สักครั้งเลย